สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เมื่อวานมีฝนกระหน่ำลงมานะคะ วันนี้พามาดูแตงกวาอินทรีย์นะคะ แตงกวาคนขี้เกียจทำไมถึงบอกว่าคนขี้เกียจนะหรอก็เพราะว่าจิตไม่ได้ปลูกแบบ หยอดเมล็ดลงเป็นหลุมเหมือนคนอื่นเขานะคะ นี่ไม่ได้ทำเป็นหลุมก็คือขุดแปลงผักขึ้นมาแปลงหนึ่งนะคะ หว่านเมล็ดผักชีแล้วก็ผักคะน้าลงไป แต่ตอนนี้ผักคะน้าไม่เห็นแล้วนะคะ เพราะว่าโดนหนอนกินหมดแล้วค่ะ แล้วก็หว่านเมล็ดถั่วฝักยาวแล้วก็เมล็ดแตงกวาลงไปด้วยตรงขอบๆของแปลงผักนะคะ นี่ไม่ให้เสียพื้นที่นะคะ พอดีว่ามันเป็นเมล็ดผัก เก่ามากเลยค่ะ มันทิ้งอยู่ข้างนอกนานแล้วจนแบบซองนี่เปื่อยหมดแล้วนะคะ ก็หว่านเล่นๆดูไม่คิดว่าเขาจะงอกเขาก็งอกจริงๆนะคะ แต่เขางอกขึ้นมาแล้วแล้วก็นี่จะบอกว่าต้นนี้นะคะ ทุกคนตอนแรกเนี่ยแทบไม่เหลือนะคะ นี่ต้นเล็กๆต้นนี้แทบไม่เหลือนี่เห็นรอย แมลงกินค่ะ ทั้งเต่าแตงทั้งอะไรมั่งก็ไม่รู้ทีนี้จิตก็เอาน้ำหมักปลาแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ทุกต้นนั่นแหละ แต่ต้นนี้ก็คือเกือบจะไม่รอดตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมานะคะ รักษามา <laughs> รักษากันด้วยน้ำหมักปลาแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตอนนี้ก็ใช้อยู่แค่2ตัว แล้วก็โชคดีที่มีฝนตกลงมาด้วยนะคะ ก็ทำให้แตงของเรานั้นดูมีชีวิตชีวาจากแต่ก่อนนี้ก็คือแบบแดดโดนแดดเผานะคะ แล้วก็โดนแมลงลุมด้วยนี่ ก็ตอนนี้หากิ่งไม้เนี่ยมาปักหลัก อันนี้ปักกันไก่ไปก่อนนะคะ ก็พอดีว่าแตงเขากับถั่วฝักยาวก็ได้เลื้อยพอดี แต่เดี๋ยวจะไปหาไม้ยาวๆนะคะ เอามาปักทำเป็นสามเหลี่ยมลบกันไปมาอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ดินเริ่มนุ่มแล้ว ดินเริ่มนิ่มแล้วนะคะ ก็ปักได้ แล้วก็ตัวช่วยที่สำคัญนะคะ ก็นี่น้ำหมักปลานะคะ ของเจ๊เป็นน้ำหมักปลาน้ำจืดนะคะ ปลาน้ำจืดปลาทะเลได้หมดนะคะ ทุกคน ถั่วฝักยาวกำลังขึ้นค้างนะคะ นี่กำลังงามกำลังโตค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็แอบเห็นเต่าแตงมาจัดการไปแล้วตัวหนึ่งนะคะ เต่าแตงก็คือแบบ เขามาได้ทั้งวันเลยนะ เต่าแตงเนี่ยไม่ได้มาแค่ตอนเย็นเหมือนแมลงทั่วไปนะคะ แมลงบางตัวเนี่ยเขาจะมาแค่ตอนเย็นใช่ไหมแต่อีเต่าแตงนี่เห็นทั้งวันเลยค่ะ เช้ามาก็เจอเลย ตอนกลางวันก็เจอตอนเย็นตอนไหนก็เจอค่ะ นี่กำลังขึ้นค้างนะคะ มือเขากำลัง พันกิ่งไม้ที่เรามาปักไว้พอดีมาปักกันไก่นะคะ ไก่ก็เขี่ยเละหมดนะคะ ก่อนหน้านี้นะโชคดีมันก็รอดมาได้ค่ะ กำลังขึ้นค้างเนาะเดี๋ยวเอาไม้ยาวๆนะคะ มาปัก เป็นค้างสามเหลี่ยมลบกันให้ <laughs> จะได้กินไหมเนาะ ทุกคน <laughs> นี่แหละทุกคนแตงกวาคนขี้เกียจนะคะ <laughs> ขี้เกียจทำเป็นหลุมไง แล้วก็หาเศษไม้เก่าๆนะคะ เศษไม้อะไรก็ได้ ที่มันพอจะหาได้ง่ายๆอ่ะชีวิตมันต้องง่ายเพราะถ้ามันยากแสดงว่ามันผิดใช่ไหมคะ วลีเด็ดจากอาจารย์โจนจันไดนั่นเองนะคะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ